วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสิบสามนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนบ้านโง่นขาม ตำบลน้ำแท่ง อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี ในการนี้พระราชทานสิ่งของแก่ผู้อำนวยการโรงเรียน ผู้แทนนักเรียนชายหญิง และพระราชทานพันไม้ผลและเมล็ดพันธุ์ผักแก่ผู้แทนชาวบ้านชายหญิง โรงเรียนบ้านโง่นขามเดิมเป็นโรงเรียนในเขตพื้นที่พิเศษอยู่ในท้องที่ทุรกันดารมากที่สุด ต่อมาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงรับไว้เป็นโรงเรียนในโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ปัจจุบันเป็นโรงเรียนในพื้นที่รับผิดชอบของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสามเปิดทำการสอนระดับก่อนประถมศึกษาถึงระดับประถมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันมีครู แปด คนและนักเรียนจำนวน ห้าสิบเจ็ด คน ที่ผ่านมานักเรียนมีผลการเรียน เอ็น ที และ โอ เน็ต ดีขึ้นในระดับโรงเรียนต่ำกว่าเขตพื้นที่การศึกษาและประเทศ ทางโรงเรียนได้สอนซ่อมเสริมหลังเลิกเรียนทุกวันจันทร์ถึงศุกร์โดยใช้สื่อการสอนในโครงการ หกสิบ พรรษาเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ด้านแหล่งน้ำโรงเรียนมีสถานีสูบน้ำบาดาลโดยใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์สูบน้ำให้ประชาชนจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ครัวเรือนได้ใช้ในการอุปโภค แต่คุณภาพน้ำบาดาลไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานในการบริโภค โอกาสนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมห้องสมุดที่จัดหมวดหนังสืออย่างเป็นระบบ และทอดพระเนตรการเรียนการสอนคอมพิวเตอร์ ตลอดจนทอดพระเนตรการแสดงเต้นประกอบเพลงในบทเพลง ฉันคือแม่ ของนักเรียนระดับชั้นอนุบาล ซึ่งช่วยเสริมทักษะทั้งสี่ด้านได้แก่ การเคลื่อนไหวร่างกายให้เกิดจิตใจที่อ่อนโยน ด้านสังคมสามารถเข้าร่วมกิจกรรมกับเพื่อนๆได้ และสติปัญญามีความจำในท่าทางการเต้นประกอบเพลง สำหรับโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันทางโรงเรียนได้จัดรายการอาหารกลางวันให้นักเรียนได้รับสารอาหารครบตามหลักโภชนาการ พร้อมเสริมนมให้กับเด็กที่มีโภชนาการต่ำกว่าเกณฑ์ โดยนำนมโรงเรียนไปประกอบอาหารเป็นขนมหวานเย็น นอกจากนี้ได้แปรรูปผลผลิตทางการเกษตรได้แก่กล้วยฉาบ มันฉาบ ปลาดุกแดดเดียวเป็นต้น พร้อมกับส่งเสริมทักษะอาชีพในกิจกรรมธนาคารเพาะเห็ด เพาะถั่วงอกและอิฐประสาน เพื่อใช้ในการก่อสร้างเป็นกำแพงและขยายการพัฒนาสถานศึกษาเป็นศูนย์บริการความรู้ในกิจกรรมเกษตรทฤษฎีใหม่ และกิจกรรมสหกรณ์นักเรียน โรงเรียนแห่งนี้มีนักเรียนทุนในพระราชานุเคราะห์ซึ่งสำเร็จการศึกษาจำนวน สามสิบสาม คน กำลังศึกษาจำนวน เจ็ด คน และมีนักเรียนทุนที่สำเร็จการศึกษาแล้วมาเป็นครูจำนวน หนึ่ง คน ทั้งนี้เพื่อมาพัฒนาบ้านเกิดในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นักเรียนได้รางวัลรองชนะเลิศการจัดกิจกรรมสหกรณ์ในระดับจังหวัดและรางวัลชมเชยการคัดลายมือระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งในการแข่งขันการคัดลายมือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โอกาสนี้ทรงเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ และทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานที่โรงพยาบาลศรีเมืองใหม่ให้บริการตรวจรักษา